ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอยู่นะครับเนาะวันอาทิตย์วันหยุดสุดสัปดาห์ เป็นจังได๋น้อ เอฟ ซี ทำการทำงานก็ได้พักผ่อนบ่เนาะมื้อนี้เนาะครับเนาะ ครับก็มี เอฟ ซี หลายคนหลายท่านเนาะครับเนาะคอมเมนต์มาหาพ่อแต้ม อยากได้สูตรหลักร้อยบน นะครับเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มก็ เขียวมาลงให้เบิ่งเฮ็ดให้เบิ่งเนาะครับเนาะเอาไปเป็นแนวทางนำกัน แต่ว่า เอฟ ซี ผู้ใดได้เบิ่งได้ติดตามพ่อแต้ม อ่าที่พ่อแต้มสรุปเลข บนล่างเนาะครับเนาะโค้งสุดท้ายนั่นนะพ่อแต้มเอามาจับให้ เอฟ ซี อยู่ นะครับเนาะแต่ว่าพ่อแต้มบ่ได้ลงสูตร ก็พอดีแล้วมี เอฟ ซี คอมเมนต์มา พ่อแต้มก็จะมาลงให้เบิ่งจัก สองสาม งวดเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็จะเริ่มจากนี่แหละครับสามงวดนี่แหละ แต่ เอฟ ซี ก็ไปเฮ็ดย้อนหลังมึงเอาก็ได้เข้ามาหลายงวดแล้วครับ เอฟ ซี เดินดี ครับเนาะ เริ่มจากสามสามหนึ่ง ห้า แปด สาม ตัวยังไงจังหน่อยนะ เอฟ ซี ล่าง สี่สอง สองเจ็ดหนึ่ง สามศูนย์ศูนย์ สอง แปด สี่ ครับ ต่อมาเก้า สองเก้า สาม สามสอง ล่างแปดสาม เจ็ดสองห้า สองเก้าแปด หก ศูนย์ สี่ ครับ เอฟ ซี ล่าสุดนะครับเนาะ เก้าสี่สาม เจ็ด ศูนย์ สาม ล่างเจ็ด ห้า เก้าเจ็ดหนึ่ง ห้าสี่ศูนย์ หก สามหนึ่ง ตัวนี้เนาะครับเนาะเลขหน้านะครับเด้อ หน้าครั้งที่หนึ่ง ตัวนี้ เลขหน้าครั้งที่สอง แถวนี้เลขท้าย ครับ หน้าหนึ่งหน้าสองท้ายหนึ่งนะครับ เห็นบ่ครับ สองแปดสี่ สองแปดสี่ หกศูนย์สี่หกศูนย์สี่ หกสามหนึ่งหกสามหนึ่งนะครับ เอฟ ซี เนาะเข้าใจเนาะเนี่ยเนาะสามศูนย์ศูนย์สองเก้าแปดห้าสี่ศูนย์นี่ครับ สองเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองห้า เก้าหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งครับเห็นไหมครับ เตรียมขอย้ำเนาะครับเนาะพอจะเตรียมยัน เอฟ ซี บ่บ่เข้าใจเนาะครับเนาะ คันพอเตรียมเบ้านั้นหลายก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเด้อ เอฟ ซี เอาตัวนี้มาบวกมาลบกันเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ หลักหน่วยล่างครับ เอฟ ซี มันนี้เลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หลักสิบ ครับ หลักสิบนี่บวกสองเทือ หน้าครั้งที่สองหลักร้อย หลักสิบนะครับ ท้ายครั้งที่สองหลักร้อย หลักร้อยนี่บวกสองเทือครับ เอฟ ซี เดี๋ยวพอเตรียมมากไปเบิกกันเนาะครับเนาะ ครับ เอฟ ซี นับไปพร้อมกันเลยครับ สอง บวก อันนี้สองเจ็ดสิบสี่นะครับเนาะสี่พอเตรียมมีนับบทสี่เด้อครับเด้อสี่บวก สามบวก ศูนย์ก็บ่ต้องบวกเนาะครับเนาะมาบวกสองสองเทือเป็นสี่สี่บวก ได้สิบสามครับ เอฟ ซี สิบสาม สิบสามเฮาก็เอาแต่สามเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เนาะ เดี๋ยวพอเตรียมอืม สาม สามบวกหนึ่งครับ เอฟ ซี สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่ตัวนี้มันจะมีเลขสามตัวครับ เอฟ ซี นี่ครับ สามบวกหนึ่งเป็นสี่สี่บวกหกเป็นสิบเท่ากับจะศูนย์เนาะครับเนาะ นี่ครับ เอางวดต่อมาเนาะครับเนาะสาม หลักหน่วยล่างคือสาม สามบวก สองบวกสองเป็นสี่สี่บวก สองบวก เก้าบวก สองหกสองหกสิบสองเนาะครับเนาะพอเตรียมไม่นับบทสองสองบวก ครับ ได้ยี่สิบครับ เอฟ ซี ยี่สิบ ยี่สิบเท่ากับตัวศูนย์เนาะครับเนาะ ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง ครับ หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ดบ่ครับ ครับ เอฟ ซี อันนี้เอางวดที่จะถึงเนาะครับเนาะวันที่หนึ่งตุลาคมหกห้านี่ ก็ขอให้มันเดินต่อเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ห้าบวกห้าบวก เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่พอแต้มนับตัวสี่เนาะครับเนาะสี่บวก ห้าบวก สี่บวก หกบวกหกเป็นสิบสองพอแต้มนับตัวสองสองบวก ได้ยี่สิบคือเก่าครับ เอฟ ซี ยี่สิบ ยี่สิบเท่ากับตัวศูนย์เนาะครับเนาะ ยี่สิบศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด ได้ตัวเก่าครับ เอฟ ซี นี่ละที่ที่ไปที่มาที่พ่อแต้มเอาไปจับให้ เอฟ ซี นะครับเนาะศูนย์หนึ่งเจ็ดงวด อันที่พ่อแต้มสรุปเลขบนนั่นนะ พ่อแต้มเอาไปจับสามสามคู่นะเลขสามตัวนะครับเนาะ วันนี้สาม สามสี่ศูนย์สามก็มาเข้าหลักร้อยเห็นไหมครับ อันนี้เป็นเลขหลักร้อยเนาะครับเพราะว่างวดนี้มันสามสามสอง บ่ครับ เดี๋ยวเราเอาหลักร้อย งวดที่ผ่านมาศูนย์หนึ่งเจ็ดบ่ครับศูนย์หนึ่งเจ็ด ศูนย์ก็มาหลักสิบแต่ว่าเราเอาหลักร้อยเนาะครับเนาะเจ็ดก็มาเข้าหลักร้อย นี่ครับ เอฟ ซี งวดที่ผ่านมา งวดวันที่หนึ่งตุลาคมหกห้านี่ครับศูนย์หนึ่งเจ็ดนะครับเนาะ ที่พ่อแต้มได้เฮ็ดให้ เอฟ ซี เบิ่ง เอฟ ซี เข้าใจอยู่ดอกผู้ใดได้เบิ่งได้ติดตามพ่อแต้มก็ได้เห็นเนาะครับเนาะพ่อแต้มเอาศูนย์หนึ่งเจ็ดไปจับ หลักร้อยนะ นี่แหละครับที่ไปที่มา ของหลักร้อยเนาะครับเนาะพ่อแต้มบ่ได้ลงให้ เอฟ ซี แต่ว่าก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาขอพอดีพ่อแต้มก็ได้มีโอกาส เอามาลงให้ เอฟ ซี เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เนาะ เออ เอฟ ซี ครับ คำนวณย้อนหลังถือเบิดทุกงวดเด้อครับเด้อ เอฟ ซี อืมไปนาบ่รู้จักคนเนาะครับเนาะมันสิเดินต่อได้บ่ แต่พ่อแต้มก็ขออวยพรให้มันเดินต่ออีกเนาะครับเนาะศูนย์หนึ่งเจ็ดนี่ หลักร้อยเนาะครับเนาะ หลักร้อยบน หลักร้อยบนเนาะครับ เอฟ ซี เนาะหลักร้อยล่างบ่มีดอก <laughs> หลักร้อย <laughs> เตรียมก็เว้าม่วนหัวตลกไปนำเนาะครับ เอฟ ซี เนาะเฮาจะไปซีเรียสมัน <laughs> เอาแคปหน้าจอให้เบิ่งนะครับเด้อนี่ครับ เออ เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเนาะครับเนาะผิดพลาดประการใดพ่อแต้มก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเด้อ เอฟ ซี เออ ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะบ่มีไผฮู้จักคน ไปต่อไปทางหน้ามันจิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ เออคันสถิติย้อนหลังถือเบิดทุกงวดครับ เอฟ ซี แต่ว่าอย่างน้อยเฮาก็ได้เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทาง เนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับเอาแคปหน้าจอให้เบิ่งนะครับเด้อ เอฟ ซี เลขหน้าครั้งที่หนึ่งพ่อแต้มขอเน้นย้ำอีกนะครับเด้อเลขหน้าครั้งที่หนึ่งเลขหน้าครั้งที่สองเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนี่ครับ เออเฮาลงตัวเลขให้มันถูกต้องเนาะครับเนาะ บวกก็เฮ็ดคือพ่อแต้มเฮ็ดนี่ล่ะ เอออันนี้พ่อแต้มก็จะเว้าให้ เอฟ ซี ผู้เขามาใหม่เนาะครับเนาะมาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม อยากได้สูตรได้ไปเฮ็ดเฮาก็ พ่อแต้มก็เลยอยากเว้าเน้นย้ำแหน่ เออขีดสองเทื่อก็นับสองเทื่อเนาะครับเนาะขีดเทื่อเดียวก็นับเทื่อเดียว ตัวนี้บ่มีบวกคงที่นะครับเนาะมีแต่มาบวกตัวนี้ ครับเอา เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้เบิ่งเอาไปเป็นแนวทางนำกัน ผิดพลาดเฮาก็บ่ว่ากันเนาะ เอฟ ซี เนาะตัวเลขก็มีเข้ามีหลุด นี่คือพ่อแต้มเว้าหั่นล่ะคำนวณย้อนหลังถืกเบิดทุกงวด เนาะเอาสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ครับ เอฟ ซี คอมเมนต์มาในพ่อแต้มก็ พยายามคิดค้นซอกหาเอามาฝากพี่ตอนน้อง เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ครับ สุดท้ายท้ายสุดที่พ่อแต้มก็ขออวยพร เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อวันที่หนึ่งตุลาคมหกห้านี่ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกัน ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนาะครับเนาะ ครับ สุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็มีแค่นี้ ขอกราบสวัสดีครับผม